วันนี้พบกับศูนย์เมตตาเนอร์สซิ่งแคร์นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 1 มกราคมนะคะ พ.ศ. 2567 นะคะ เป็นปีแรกเป็นวันแรกของปีเลยนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ เราได้ส่งเคสเปิดใหม่นะคะ เดี๋ยวให้น้องเจ้าหน้าที่แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะหวัดดีเจ้าเป็นคนลำปางเนาะ ชื่อสุภาพรแสนอุ่นนะเจ้า มาอบรม CG รุ่นที่ 13 แล้วก็ไปฝึกแหม 18 เวนฮับเคสอำเภอสีคิ้วโคราชเจ้า เดือน 18,800 150 เจ้า
เจ้า เป็นจะได้พ่องรู้จักศูนย์เมตตาได้จะได้เจ้า
ฮู้จักตังเฟซเจ้า
จาก Facebook เนาะติดตามมาเมินก็คะ
เมินเจ้าเกือบปี
เจ้า มั่นใจแค่ไหนคะที่มารับงานกับศูนย์เมตตา
ก็เห็นรีวิวนักเนาะเจ้าเนาะเปิ้นดูแลใจใส่ดีแล้วก็ฮับเคสแต่ละเคสนี่เปิ้น
เจ้า
เหมือนกับว่า ไอ อันนี้ตัวเฮาตัวนายจ้างว่าไปกันได้ก็บ่ใจว่าจูๆฮับอย่าเจ้า
ก็คือมีการประเมินเคสให้ก่อนว่าเหมาะกับพนักงานไหมแล้วก็มีการพูดคุยกับน้องเจ้าหน้าที่ทุกครั้งว่าเคสลักษณะแบบนี้นะคะ น้องยินดีที่จะรับเคสไหมเราจะไม่บังคับเคสหรือไม่ยัดเคสให้กับพนักงานเนาะเจ้าก็ยินดีจัดหนักขอบคุณจัดหนักขอบคุณพี่พรนะเจ้านะสาวลี <laughs> พี่เมียเป็นสาวลีนะคะ
เจ้านี่เสริมงาม
เจ้านี่เสริมงามอยู่ใกล้ๆกัน ยินดีเจ้าเหมือนบุญเป็นเพราะว่าบุญพลานะเจ้าเนาะที่เขาได้มาเจอกันนะเจ้าเนาะขอบคุณพี่พรนักๆเลยเจ้าเนาะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเฮานะเจ้านะ ยังไงก็พี่เมียงฝากศูนย์เมตตาไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ก็วันนี้วาระดีถีขึ้นปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ฝากถึงลูกๆของศูนย์เมตตาด้วยขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ขอให้ลูกค้าที่มาใช้บริการศูนย์เมตตาขอให้ ลูกค้าทุกท่านหายป่วยโดยเร็วไวนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านกิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่พรด้วยค่ะขอบคุณค่ะศูนย์เมตตาขอบคุณทุกท่านค่ะบ๊ายบายค่ะ
เจ้า